หลังจากออกกำลังกายเสร็จ แม่ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ให้มันรู้สึกคลีนคลีนสมกับการที่ไปวิ่ง 5 กิโลมา ก็เลยคิดว่าจะทำซุปฟักทองอกไก่กินดีกว่า เริ่มเลยนะคะ เริ่มด้วยการหั่นฟักทองญี่ปุ่นก่อน หั่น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 ตามด้วยหอมใหญ่ใช้แค่ครึ่งลูกพอนะคะ ไม่งั้นจะมีกลิ่นไม่อร่อย หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ หั่นเสร็จแล้วแล้วก็มาสับอกไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็สับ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 ให้ละเอียด จากนั้นเอาไปนึ่งพร้อมกัน 20 นาทีผ่านไป ได้แล้วนะคะ อกไก่กับฟักทองที่สุกพอดี จากนั้นก็เอาเนยจืดลงไปในกระทะให้ละลาย ใช้แทนน้ำมันนะคะ แล้วก็เราก็เอาหอมใหญ่ที่เราหั่นไว้มาผัด ผัดให้นิ่มให้หอม จากนั้นก็เอาอกไก่กับฟักทองที่เรานึ่งมาผัด แล้วก็มาปั่น เสร็จแล้วค่ะ อาหารคลีนคลีนง่ายๆ ทานกับอะโวคาโดแล้วก็น้ำมังคุดเคลนะคะ อร่อยมาก